เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต นาข้าว หลังจากที่เก็บเกี่ยว ข้าวแล้วก็จะมีฟางเป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็ แต่ละเจ้าก็จะ ไม่ได้หวงฟาง เราก็จะมาเอาฟาง เพื่อที่จะไปคลุมต้นไม้ เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ เพื่อที่จะไปใช้กับ ไม้ป่า คลุมต้นไม้ หรือไม่ก็ให้สัตว์เลี้ยงเราได้ ฟางที่กองอยู่เต็มทุ่งนา เราก็สามารถที่จะ เอามา ทำประโยชน์ ในสวนของเราได้เลย ข้อดีของฟางก็คือช่วยคลุมพื้นที่ ให้มีความชุ่มชื้น อยู่เสมอ แล้วหลายปีเข้าไป ต้นฤดูฝนปีหน้า โดนน้ำ ฟางก็จะเน่าเปื่อยกลายเป็นปุ๋ย บำรุงดินต่อไป เราจะใช้วิธีการ ม้วน แล้วก็ยก ขึ้นรถ ยกขึ้นรถแล้วก็เอาไปทิ้ง เก็บไว้ในที่ของเรา เข้ามาที่สวนเราก็ใช้การคลุมห่มดิน ห่มต้นไม้ ให้ทั่วบริเวณพื้นที่ต้นไม้ของเรา ฟางก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันแสงแดดที่มากระทบสู่ผิวดิน โดยตรง และฟางยังช่วย คุมความชื้นที่ระเหยขึ้นสู่อากาศจะโดนฟางปิดทับอยู่ ความชื้นก็ไม่ระเหยสู่อากาศก็จะ โดนฟางคลุมอยู่ ก็เกิดความชื้นบริเวณนั้นจึงจะทำให้เป็นราขาว แล้วก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์เป็นแบคทีเรียต่อไป ส่วนที่เหลือจากเราคลุมต้นไม้ ฟางก็ยังสามารถที่จะ นำมาเป็นอาหารสัตว์ให้วัวให้ควายของเราได้